มีปริศนาหนึ่งเลยนะ ที่คนดีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ต้องเผชิญหน้าในชีวิต นั่นก็คือว่า ยิ่งพยายามเป็นคนดีเท่าไหร่ กลับเหมือนว่า ยิ่งมีคนจ้องทำร้ายมากขึ้นเท่านั้นเอง บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้ สร้างคุณงามความดี สะสมบุญ แต่กลับมีคนคอยหาเรื่อง คอยใส่ไคล้ มันทำให้รู้สึกท้อแท้ใจสิ้นดีเลยจริงๆ หลายคนอาจจะถามว่า การทำดีของเรานั้นมันสูญเปล่าหรือเปล่า ทำไมโลกนี้มันช่างดูไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย กับคนที่ตั้งใจทำสิ่งที่ดีงาม คำถามเหล่านี้มันก็วนเวียนอยู่ในใจของเรา สร้างความขุ่นข้องหมองมัว ให้กับจิตใจที่เคยผ่องใส ให้มันขุ่นมัวไปหมด แต่คุณรู้ไหมว่าปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะ พระพุทธองค์ ผู้ทรงมีพระปัญญาคุณอันเลิศล้ำ ได้ทรงชี้ทางสว่างในเรื่องนี้เอาไว้แล้ว เมื่อนานมาแล้ว 2,500 กว่าปีล่วงมา พระองค์ทรงอธิบายถึงสาเหตุอันลึกล้ำ ที่คนส่วนใหญ่นั้นมักจะมองข้ามไป มันเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยทีเดียว ที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจผู้คนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดคือเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ชนิดที่ว่าคุณอาจจะต้องทึ่งไปเลยก็ได้ กับความจริงที่มันซ่อนเร้นอยู่นี้ วันนี้เราจะมาไขความกระจ่างในคำสอนของพระพุทธองค์กัน ว่าเหตุใดหนอ คนมีบุญ คนประพฤติดีปฏิบัติชอบ จึงมักตกเป็นเป้าหมาย แห่งความเกลียดชัง หรือความไม่พอใจจากคนบางกลุ่มบางประเภทอย่างนั้นหรือ เตรียมใจของคุณให้พร้อมเลยนะ รับฟังความจริง อันอาจจะไม่เรื่อนหูสักเท่าไหร่ แต่มันจะทำให้คุณตื่นรู้ และมีพลังในการดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความดี ได้อย่างมั่นคงและสง่างามยิ่งขึ้นไปอีก เอาล่ะ เหตุผลประการแรกเลยนะ ที่คนดี คนมีบุญ มักถูกคนอื่นเกลียดชังนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงเปรียบเทียบเอาไว้อย่างเห็นภาพและลึกซึ้งยิ่งนัก นั่นก็คือว่า แสงสว่างที่ส่องกระทบความมืดนั่นเอง ลองจินตนาการตามดูนะ คนที่มีบุญ คนที่สั่งสมคุณงามความดี มีจิตใจที่ผ่องใส มีเมตตาธรรม เปรียบเสมือนดวงประทีปหรือแสงสว่างที่เจิดจ้าส่องประกายออกมา ในขณะที่คนบางคน ผู้มีจิตใจมืดมัว อมทุกข์อยู่ตลอดเวลา เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ความโลภ ความโกรธ และความหลง มันก็เปรียบดั่งห้องที่มืดมิดสนิท มองอะไรก็ไม่เห็น เมื่อแสงสว่างจากคุณงามความดีของคนมีบุญสาดส่องเข้าไปอย่างเต็มที่ กระทบกับความมืดในใจของคนเหล่านั้น โดยตรงมันไม่ได้ทำให้ห้องมืดนั้นมันสว่างขึ้นทันทีในใจของทุกคนเสมอไปหรอกนะ แต่สำหรับบางคนแล้ว แสงนั้นกลับไปเผยให้เห็นถึงความสกปรก ความไม่น่าดูทั้งหลาย สิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในความมืดนั้น ให้ปรากฏชัดเจนขึ้นมาต่อหน้าต่อตา ความดีของคนมีบุญนั้นอาจไปสะท้อนให้คนเหล่านั้นเห็นข้อบกพร่องของตนเองอย่างชัดเจน เห็นความต่ำต้อยของตัวเอง เห็นความผิดพลาดที่พวกเขาอาจไม่เคยอยากยอมรับ หรือพยายามหลีกหนีมาโดยตลอดก็ได้ ความรู้สึกอึดอัด ความไม่สบายใจ จึงประดังเข้ามาในจิตใจของเขาอย่างช่วยไม่ได้ แทนที่จะหันมาแก้ไขปรับปรุงตนเองให้มันดีขึ้น คนพาลบางจำพวกกลับเลือกที่จะเกลียดชังแสงนั้นซะอย่างนั้น หาทางดับแสงนั้นเสียให้มันสิ้นไป เพราะทนเห็นความจริงเกี่ยวกับตัวเองไม่ไหวนั่นเอง ในพระธรรมบทนั้นมีคาถาที่สื่อความหมายนี้ได้ชัดเจนเลยว่า คนพาลย่อมเดือดร้อนเป็นธรรมดา เมื่อเห็นผู้มีคุณธรรมสูงกว่าตน ความเดือดเนื้อร้อนใจนี้เองที่ผลักดันให้พวกเขากระทำอันไม่สมควรต่อคนดีทั้งหลาย ทั้งด้วยวาจาและการกระทำต่างๆ เพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกแย่ๆ ที่เกิดขึ้นในใจตนให้มันหายไป ดังนั้นแล้วหากคุณกำลังทำความดีอย่างเต็มที่ แล้วมีคนแสดงความไม่พอใจหรือเกลียดชังคุณขึ้นมา ทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดต่อเขา แม้แต่น้อย แม้แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่า แสงแห่งความดีของคุณนั้น มันกำลังส่องไปกระทบเงาในใจเขา ให้เขารู้สึกตัวขึ้นมา แต่เขากลับเลือกที่จะปฏิเสธมันซะอย่างนั้นเอง เอาล่ะ เหตุผลประการที่สองที่ทำให้คนดีมีบุญทั้งหลายมักจะถูกคนอื่นรังเกียจเดียดฉันอยู่เสมอ นั่นก็คือว่า ความดีที่ไปท้าทายผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มบางคนนั่นเองแหละ ในสังคมของเรานี้นะ มีทั้งคนที่ดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง และก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลย ที่แสวงหาผลประโยชน์ใส่ตน ด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมเอาเสียเลย
คนเหล่านี้ พวกเขานั้นมักจะรวมกลุ่มกัน สร้างเครือข่ายผลประโยชน์ที่แข็งแกร่งของพวกเขาเอง เพื่อเกื้อหนุนการกระทำอันมิชอบของตนให้มันดำเนินต่อไปได้ เมื่อมีคนดี คนมีบุญ ผู้ยึดมั่นในหลักการความถูกต้อง ความซื่อสัตย์สุจริต ปรากฏตัวขึ้น และดำเนินชีวิตตามครองลองธรรมนั้นอย่างเคร่งครัด ความดีของเขา มันก็อาจจะไปขัดขวางทางทำมาหากินที่ไม่สุจริตของคนเหล่านั้นโดยไม่ได้ตั้งใจก็เป็นได้ หรือบางครั้งการยืนหยัดในความถูกต้องของเขานั้น ก็ทำให้แผนการอันทุจริตของพวกเขาต้องหยุดชะงักลงไปเลยทีเดียว ลองนึกภาพองค์กรหนึ่งดูนะ ที่มันเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน การแบ่งปันผลประโยชน์ที่ไม่เป็นธรรม แล้วมีคนตรงฉินคนหนึ่ง แค่คนเดียว เข้าไปทำงานในองค์กรนั้น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง เท่านั้นไม่ยอมก้มหัวให้กับความชั่วร้ายใดๆทั้งสิ้น ไม่ยอมร่วมมือกับการทุจริตใดๆ เลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่าคนคนนั้นย่อมกลายเป็นหนามหยอกโกกของกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์ทันที อย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาจะมองว่าคนดีคนนี้เป็นตัวอันตราย เป็นอุปสรรคที่ต้องรีบกำจัดออกไปให้พ้นทางของพวกเขา ความเกลียดชัง การใส่ร้ายป้ายสี การกลั่นแกล้งสารพัดรูปแบบ จึงถูกนำมาใช้อย่างเต็มที่เพื่อทำลายคนดีคนนั้นให้สิ้นซากไปเลย หรืออย่างน้อยที่สุดก็ให้หมดกำลังใจที่จะยืนหยัดในความถูกต้องต่อไปนั่นเอง ในสมัยพุทธกาลเองก็มีตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะ เช่น เรื่องราวของพระเทวทัตไงล่ะ ผู้ซึ่งมีความทะเยอทะยานอยากอย่างมาก ต้องการที่จะปกครองคณะสงฆ์แทนพระพุทธเจ้าเสียเอง เมื่อพระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตตามที่ขอ พระเทวทัตก็ผูกอาฆาตพยาบาทในทันที พยายามทำร้ายพระพุทธองค์หลายครั้งหลายครา สร้างความแตกแยกในหมู่สงฆ์ให้มันวุ่นวายไปหมด ทั้งหมดนี้มันก็ล้วนเกิดจากการที่ความดีและบารมีของพระพุทธเจ้า นั้นไปขัดขวางความทะเยอทะยาน และผลประโยชน์ส่วนตนของพระเทวทัตนั่นเองแหละ ดังนั้นแล้วหากการทำความดีของคนมันดันไปทำให้ใครบางคนเสียผลประโยชน์ที่เขาเคยได้มาโดยมิชอบก่อนหน้านี้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ที่เขาจะแสดงความเกลียดชัง หรือพยายามที่จะทำร้ายคุณอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณต้องเข้าใจถึงต้นตอของปัญหานั้นให้ได้ และเลือกที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องด้วยสติและปัญญาของคุณเอง นั่นเอง และนี่มันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ของเหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะเอาไว้ ยังมีอีกแง่มุมที่น่าสนใจไม่แพ้กัน รอให้เราค้นหาคำตอบกันต่อไป ว่าทำไมคนดี คนมีบุญนั้นถึงยังต้องเผชิญกับความเกลียดชังจากคนรอบข้างได้อีกกันแน่ เอาล่ะ มาถึงเหตุผลประการที่ 3 กันบ้าง ซึ่งเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่สำคัญที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าเหตุใดคนดีมีบุญนั้นถึงมักถูกคนพาลเกลียดชัง นั่นก็คือเรื่องของความแตกต่างที่ไม่เป็นที่ยอมรับของคนบางกลุ่มนั่นเอง คนที่มีบุญ คนที่ปฏิบัติธรรม หรือคนที่เลือกดำเนินชีวิตในเส้นทางแห่งความดีงามนั้น ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีวิถีชีวิต มีความคิด มีค่านิยม หรือการกระทำที่มันแตกต่างออกไปจากคนทั่วไป จากกระแสหลักของสังคม หรือแตกต่างจากค่านิยมที่คนส่วนใหญ่นั้นเขายึดถือปฏิบัติกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ หากค่านิยมเหล่านั้นมันเป็นไปในทางที่ผิดเพี้ยน หรือมุ่งเน้นไปที่วัตถุนิยม และการแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอกเป็นหลักเสียส่วนใหญ่ ตัวอย่างเช่นนะ ในสังคมที่ผู้คนส่วนมากยกย่องเชิดชูคนร่ำรวยมีหน้ามีตา แม้ว่าเขาจะได้ทรัพย์สินนั้นมาด้วยวิธีที่ไม่สุจริตก็ตามที แต่คนก็ยังชื่นชม แต่คนมีบุญเขากลับให้คุณค่ากับความซื่อสัตย์ ความพอเพียง และการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสำคัญ ความแตกต่างทางความคิดนี้ มันก็เลยอาจทำให้คนมีบุญถูกมองว่าเป็นคนแปลกแยกไปจากคนอื่น เป็นพวกโลกสวยบ้างล่ะ ไม่ทันคนบ้างล่ะ หรือแม้กระทั่งอาจจะถูกดูแคลนว่าโง่เขลาไปเลย
ในสังคมที่ผู้คนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเสพสุขทางวัตถุ ความบันเทิงเริงรมย์ต่างๆ สารพัด แต่คนมีบุญกลับเลือกที่ใช้ไปกับการศึกษาธรรมะ การปฏิบัติภาวนา หรือการทำความดีแทน วิถีชีวิตที่ดูเหมือนจะน่าเบื่อเอามากๆ ในสายตาของคนทั่วไปนี้ ก็อาจทำให้คนมีบุญนั้น ถูกมองว่าเป็นคนเข้าไม่ถึง บ้าง ไม่น่าคบหาบ้าง หรือถูกกีดกันออกจากกลุ่มเพื่อนฝูงได้เหมือนกันนะ ความไม่เข้าใจในวิถีที่แตกต่างนี้เองนี่แหละ ที่มักจะนำไปสู่การตัดสิน การซุบซิบนินทา การจับผิดเล็กๆน้อยๆ และในที่สุดมันก็อาจบานปลาย กลายเป็นความไม่ชอบหน้า หรือความเกลียดชังขึ้นมาได้ง่ายๆเลย คนพาลส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่พยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่ตนเองไม่คุ้นเคย แต่กลับเลือกที่จะปฏิเสธและโจมตีสิ่งที่แตกต่างนั้นเสียก่อน เพื่อให้ตนเองรู้สึกว่าสิ่งที่ตนเป็นอยู่นั้นมันถูกต้องดีแล้วที่สุดแล้ว
ในพระสูตรหลายแห่งเลยนะ พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสถึงความแตกต่างระหว่างวิถีของผู้รู้ ผู้ตื่นแล้ว กับวิถีของชาวโลก ผู้ยังมืดบอดอยู่ ชาวโลกโดยทั่วไปนั้น มักจะยินดีในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส และในสัมผัสต่างๆ แต่เหล่าอริยสาวกท่านกลับยินดีในการละวางสิ่งเหล่านั้นเสียมากกว่า ความแตกต่างในความยินดีนี้เอง ที่บางครั้งมันก็ก่อให้เกิดความขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจกันได้ระหว่างคนสองกลุ่มนี้ เอาล่ะ ทีนี้เมื่อเราได้ทราบถึงเหตุผลต่างๆ มากมาย ที่ทำให้คนดี คนมีบุญอาจถูกเกลียดชังได้แล้วนั้น คำถามต่อมาที่หลายคนอาจจะถามก็คือว่า แล้วพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนให้เรามองเรื่องนี้และรับมือกับมันอย่างไรกันดี เพื่อให้จิตใจของเรานั้นยังคงผ่องใสอยู่เสมอ และไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรมเหล่านั้นที่มันผ่านเข้ามา ประการแรกเลยนะ ที่สำคัญอย่างยิ่งยวด คือการเข้าใจธรรมชาติของโลกให้ถ่องแท้ หรือที่เรียกว่าโลกธรรม8ประการนั่นเอง พระพุทธองค์ทรงสอนว่าชีวิตของคนเราทุกคนนั้นไม่ว่าจะดีเลิศประเสริฐเพียงใดก็ตามทีนะ ก็ไม่อาจหลีกหนีพ้นไปจากสิ่งเหล่านี้ได้เลยจริงๆ นั่นคือว่า มีลาภมันก็ย่อมมีเสื่อมลาภเป็นธรรมดา มียศมันก็ย่อมมีเสื่อมยศเช่นกัน มีสรรเสริญแล้วก็ย่อมมีนินทาตามมา และมีสุขมันก็ย่อมมีทุกข์ปะปนกันไป สิ่งเหล่านี้มันเป็นของคู่กัน อยู่แล้วหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆ เป็นธรรมดาของโลก เมื่อเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่า อ๋อ คำนินทาว่าร้าย หรือการถูกเกลียดชัง มันก็เป็นเพียงหนึ่งในโลกธรรมเท่านั้นเอง ที่เราต้องประสบพบเจอ ไม่ต่างอะไรกับคำสรรเสริญ เยินยอ หรือความรักใคร่ชอบพอเลยแม้แต่น้อย ใจของเรามันก็จะเริ่มปล่อยวางได้มากขึ้น ไม่ยึดติดกับคำพูด หรือการกระทำของคนอื่นมากจนเกินไปอีกต่อไป เห็นมันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ชั่วคราว แล้วมันก็ดับไปในที่สุดตามเหตุตามปัจจัยของมัน ประการที่สองที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเจริญเมตตาต่อผู้ที่ยังมืดบอดอยู่เสมอ แทนที่เราจะตอบโต้ความเกลียดชังนั้นด้วยความเกลียดชังกลับไป หรือเก็บเอาความโกรธแค้นนั้นมาเผาไหม้จิตใจตนเองให้มันร้อนรุ่ม พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรานั้นแผ่เมตตาไปยังบุคคลเหล่านั้นแทน พึงระลึกอยู่เสมอว่าที่เขากระทำเช่นนั้นกับเรา ก็เพราะว่าเขานั้นยังตกอยู่ในอวิชชา คือความไม่รู้ความมืดบอดนั่นเอง จิตใจของเขามันกำลังเร่าร้อนเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัสด้วยไฟแห่งกิเลส นั่นก็คือความโลภ ความโกรธ และความหลงที่มันเผาผลาญอยู่ ความเกลียดชังที่เขาส่งออกมานั้นนะ มันคือยาพิษดีๆนี่เองที่ทำร้ายตัวเขาเองก่อนที่จะมาถึงตัวเราเสียอีกนะจะบอกให้ เมื่อเราเห็นเขาได้ด้วยความเห็นอกเห็นใจอย่างแท้จริง ด้วยความเมตตาสงสารจากใจ ปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้นเสียที ใจของเรามันก็จะเย็นลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความโกรธเคืองที่เคยมีก็จะมาลายหายไปในพริบตา เหลือไว้แต่ความสงบและการปล่อยวางเท่านั้นเอง ดังมีเรื่องราวในพระสูตรเล่าไว้ว่า ที่พระพุทธองค์ทรงถูกพราหมณ์ผู้หนึ่งด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายอย่างมาก แต่พระองค์ท่านก็ทรงนิ่งเฉยสงบระงับ ไม่ได้ทรงตอบโต้ด้วยความโกรธเลยแม้แต่น้อย ครั้นเมื่อพราหมณ์ด่าจนเหนื่อยแล้วจนหมดแรง
พระองค์จึงตรัสถามว่า ดูก่อนพราหมณ์ หากมีคนนำของกำนัลมาให้ แต่เจ้าของบ้านไม่รับเสียอย่างนั้น ของกำนัลนั้นมันจะตกเป็นของใครกันเล่า พราหมณ์ตอบว่า ก็ต้องตกเป็นของผู้ให้นะสิ พระองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ฉันใดก็ฉันนั้นแหละ คำด่าของท่านเราไม่ขอรับไว้นะ มันก็ย่อมกลับคืนไปสู่ตัวท่านเองอย่างแน่นอน นี่แหละคือปัญญาอันเกิดจากเมตตาและขันติธรรมอย่างแท้จริงของผู้รู้ ประการสุดท้ายแล้วนะ ที่จะช่วยให้เรายืนหยัดอยู่บนเส้นทางความดีได้อย่างมั่นคง คือการมั่นคงในความดีของตนนั่นเอง อย่าให้คำพูด หรือการกระทำไม่ดีของคนอื่นนั้น มาบั่นทอนกำลังใจ หรือทำให้เราหวั่นไหวได้ง่ายๆ ออกนอกเส้นทางแห่งบุญกุศลที่เราตั้งใจจะเดินไปอย่างเด็ดขาด จงระลึกไว้เสมอเลยนะ ว่าคุณค่าของความดีนั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะมีใครเห็น หรือจะมีใครชื่นชมหรือไม่เลยแม้แต่น้อย ความดีที่เราได้กระทำลงไปแล้วนั้น ทุกๆอย่าง มันย่อมส่งผลดีต่อจิตใจของเราโดยตรง ทำให้ใจเราผ่องใส เบิกบาน และผลแห่งกรรมดีนั้น มันก็ย่อมติดตามตัวเราไปเสมอๆ เหมือนเงาตามตน นั่นแหละ ไม่ว่าคนอื่นจะมองเห็นหรือไม่ก็ตามที ดั่งพระพุทธพจน์ในพระธรรมบทที่ว่าไว้อย่างนี้ คนดีอันความชั่วมิได้แปดเปื้อนนั้น ย่อมละกรรมชั่วได้ เหมือนคนมือดีไม่พึงจับยาพิษฉันใด ยาพิษย่อมไม่ซึมซาบเข้าไปได้ฉันนั้น
จงเป็นดั่งภูผาหินแท่งทึบที่แข็งแกร่งที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงลม ฉันนั้นเถิด ไม่ว่าพายุแห่งคำนินทาว่าร้าย มันจะโหมกระหน่ำมาเพียงใดก็ตาม ก็จงตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดีของเราไม่คลอนแคลนเป็นอันขาด เมื่อเราเข้าใจเหตุผลเหล่านี้ทั้งหมดแล้ว และน้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธองค์มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันแล้วล่ะก็ เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางโลกธรรมอันผันผวนนี้ ได้อย่างผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง มีจิตใจที่เข้มแข็ง สงบเย็น และเปี่ยมสุขได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียว เอาละสรุปหัวใจสำคัญของเนื้อหานี้กันสักหน่อยนะ อย่างแรกเลย คนมีบุญอาจถูกเกลียด ก็เพราะว่าแสงความดีไปกระทบความมืดในใจคนพาลนั่นเอง อย่างที่สอง คนมีบุญอาจถูกเกลียด ก็เพราะว่าความดีไปขัดผลประโยชน์คนทุจริตเข้าอย่างจัง อย่างที่สาม คนมีบุญอาจถูกเกลียด ก็เพราะว่าวิถีชีวิตที่แตกต่างของเขานั้น มันไม่ถูกเข้าใจจากคนอื่น ข้อคิดคือให้เข้าใจโลกธรรมแปดเอาไว้เสมอ มีสรรเสริญย่อมมีนินทา มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ และที่สำคัญให้แผ่เมตตาต่อผู้ที่เกลียดชังเรานะ เพราะเขากำลังทุกข์ด้วยอวิชชา คือความไม่รู้นั่นเอง สุดท้ายเลย ให้มั่นคงในความดีของตนเข้าไว้ อย่าหวั่นไหวต่อคำพูดของผู้อื่นเป็นอันขาด ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และให้ข้อคิดดีๆ กับทุกท่านไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง หรือว่าเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันบ้างหรือเปล่า ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณดูสิ ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีจิตใจที่เข้มแข็งอยู่เสมอ มั่นคงในคุณงามความดีตลอดไป และขอให้แสงแห่งธรรมของพระพุทธองค์นั้นนำทางชีวิตของท่านไปสู่ความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
มีปริศนาหนึ่งเลยนะ ที่คนดีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ต้องเผชิญหน้าในชีวิต นั่นก็คือว่า ยิ่งพยายามเป็นคนดีเท่าไหร่ กลับเหมือนว่า